ตื่นเช้ามาในมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินไปโรงเรียน ซึ่งเป็นภารกิจที่แม่จะต้องทำนะคะ พี่น้องนะคะ จากจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะต้องทำหน้าที่นี้ เด็กๆพากันไปโรงเรียนเบิดทุกคนแล้วนะคะ พี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็แวะมาข้างเฮือนนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ตอนแรกว่าจะมาตัดหญ้าถางหญ้าข้างๆบ้านค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะปลูกผักสวนครัวในช่วงหน้าหนาวเลี้ยวไปเห็นขวยจีโปมหลายๆค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยขุดซะเลยนะคะฮู้นี่น่าจะขุดลึกนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยเอาน้ำมาใส่น้ำลงไปแล้วบ่เห็นจีโปมลอยขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องนะคะน่าจะเป็นฮู้ตันแล้วล่ะคือค่ะแม่น้องมะนาวก็ขุดแถวๆนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็หลายเติบอยู่นะคะพี่น้องพอได้ตำป่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วล่ะค่ะข้างบ้านข้างเฮือนก็หัวแต่มีเวลานะคะตัดหญ้าตัดหยังค่ะพี่น้องนะคะโดยเวียกโดยงานต่อไปช่วงนี้พี่น้องอาจจะเห็นแม่น้องมะนาวนะคะเฮ็ดสวนนะคะปลูกผักนะคะแม่น้องมะนาวก็สั่งผ้าเพิ่นเอิ้นผ้าหยังก็คือพี่น้องนะคะผ้าคลุมวัชพืชนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวก็จะเฮ็ดแปลงผักใหม่อยู่ดอกค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวให้มันแบบว่าลงโตกันนี่ก่อนค่ะพี่น้องตัดหญ้าไปนำเห็นขวยจีโปมก็ขุดเอาค่ะพี่น้องนะคะพอได้ป่นเนาะนะคะปีนี้นะคะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องเทื่อแรกเลยพี่แม่น้องมะนาวกำลังขุดจีโปมขุดจีโปมสักพักนึงค่ะพี่น้องนะคะน้าโทรมานะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวมื้อนี้นะคะแม่น้องมะนาวก็เลยแวะไปเบิ่งเพิ่นแหน่บัดพี่น้องก็สิว่าไปซอยเพิ่นแบกกระสอบข้าวบ่แม่น้องมะนาวบ่จ้านะคะแม่น้องมะนาวก็จะไปซอยนะคะเอาเกี่ยวนะคะไปเลี่ยมหมองขอบๆข้างกันแท้นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะที่รถเกี่ยวมันเกี่ยวไปบ่เบิดแต่ว่าส่วนมากแล้วนะคะพี่น้องข้าวล่มหลายนะคะส่วนมากก็จะมีแต่ข้าวล่มนะคะการเกี่ยวข้าวของรถเกี่ยวนะคะก็จะมีการเหยียบแน่หยังแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องนะคะบ่สามารถที่จะเกี่ยวได้ทุกห่วงรถเกี่ยวไปเกี่ยวมาค่ะพี่น้องนะคะนำฮอยรถเกี่ยวนะคะมีปูมันไต่ออกมานำนะคะพี่น้องมะนาวก็เลยเอาคุมาใส่ปูนาหลายๆค่ะพี่น้องนะคะอดบ่ได้ก็เลยจับใส่คุซ้ำนะคะพี่น้องนะคะได้บักหอยเชอรี่นำปูนามันจะเมารถเกี่ยวค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็เลยนำเก็บนำอันฮอยรถเกี่ยวเอาค่ะพี่น้องนะคะก็มีพอให้เก็บอยู่ปูนามีทั้งโตน้อยโตใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะโตน้อยแม่น้องมะนาวก็จะเอาไปทอดค่ะพี่น้องนะคะแซ่บแท้เด้นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นเอิ้นว่าการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะคันแม่นว่าไปพ้อนั่นพ้อนี่มันสามารถเป็นกับข้าวกับน้ำให้ได้คันแม่นว่านาใดหรือว่างานใดมันมีปูนาหลายค่ะพี่น้องนะคะมันก็จะเกาะอยู่นำขอบกันแท้ค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็งมเอาค่ะพี่น้องนะคะลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะคันแม่นว่านาผู้ใดมีปูนาหลายๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องการหากินหาอยากแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะประหยัดเงินค่ากับข้าวกับน้ำให้เฮาได้อีกทางนึงค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่คิดว่าการมาเกี่ยวข้าวนะคะนำขอบกันแท้นานะคะพี่น้องนะคะคือบ่ไว้ให้นกให้หนูมันกินซะนะคะพี่น้องนะคะโดยความที่เฮายังเป็นชาวนานะคะพี่น้องนะคะถามว่ามันเกี่ยวไปนะคะมันสิได้พอสอบ่นะคะถึงแม้ว่ามันบ่ได้นะคะพี่น้องนะคะโดยความที่เฮาเป็นชาวนานะคะจิตใต้สำนึกของคุณเขานะคะคุณเขามันได้บ่หลายนะคะพี่น้องนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะเหลือห่วงสองห่วงนะคะเฮาก็เกี่ยวไปนะคะโดยความที่เฮายังสำนึกในคุณข้าวนะคะที่เลี้ยงเฮาจนเติบจนใหญ่มาแต่ว่าทานให้นกให้หนูนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้องนะคะรถเกี่ยวมันเพื่อให้หนูให้นกหลายหลายตัดภาพมาที่ยามแลงๆค่ะพี่น้องนะคะผลงานการจับปูนาของเฮาก็ได้หลายเติบอยู่นะคะพี่น้องได้หอยเชอรี่ได้หอยนามานำค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวต้มกินกับตำบักหุ่งเนาะแม่น้องมะนาวก็แบ่งไว้เฮ็ดกินทีหลังนำค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ จะเอาเฉพาะตัวที่มันใกล้จะตุ๋ยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ไปทอดเป็นกับข้าวแลงกินกับตำบักหุ่งตำบักถั่วแซ่บค่ะ ก่อนจะเอาไปเฮ็ดแนวกินแนวอยากก็ล้างหลายๆน้ำค่ะพี่น้องนะคะบ่ให้มันแหยขี้ดินเนาะเมนูแรกนี่แม่น้องมะนาวล้างทำความสะอาดแล้วก็จะไปหมักเกลือค่ะพี่น้องนะคะเอือบเกลือจักน้อยนึงนะคะพี่น้องนะคะจะชุบแป้งทอดหรือทอดเปล่าๆก็ได้ค่ะพี่น้องแซ่บคือกันคลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วนะคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่น้องมะนาวในแฟนเพจอีสานบ้านนาเกษตรพอเพียงนะคะเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะหรือว่าพี่น้องคนใดที่สะดวกเล่นในช่องแดงนะคะพี่น้องนะคะช่องอีสานพอม่วนๆยังมีให้เบิ่งจ้า